สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หลังจากที่บีบีบีคู่บีหยังเนี่ย ขึ้นหน้าจอเป็นเวลานานพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้คิวว่างมาเว้าถึงสักที หันในมุมมองของข่อยเด้อ มุมมองของข่อย ข่อยมองว่าเป็นเรื่องที่บ่เหมาะสม บ่เหมาะสมในฐานะอะไร ในฐานะข้าราชการทั้งสามคน ผู้หนึ่งเป็นหมอ ผู้หนึ่งเป็นครู ผู้หนึ่งเป็นทหาร แต่โคจรมาพ้อกัน หลายคนเปรียบเทียบระหว่างหน้าตาครูบีกับคุณหมอที่เป็นเมียหลวง คุณพยาบาล ข่อยมองไปว่าหน้าตามันบ่ได้เกี่ยว อายุมันก็บ่ได้เกี่ยว แต่ที่น่าแปลกใจเดี๋ยวนี้เมียน้อยอายุหลายกว่าเมียหลวง แต่ก็ต้องบอกว่า คุณครูเขาอาจจะเว้าดี เว้าม่วน แล้วก็เปย์หนัก คุณนายสิบเนี่ย ก็เลยติดอ่อนต้อน บ่ได้ติดเพราะเขาอ่อนวัยหรือว่าหน้าตาดี แต่ติดที่เขาเปย์ค่ะ เมียหลวงได้เต็มๆ แต่บ่ได้ผัว ได้แต่เงินเดือนเอาไว้เลี้ยงลูก ส่วนคุณผัว ตอนนี้ได้ข่าวว่าถูกปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สมควร มันบ่ให้เกียรติวงการทหารเลยแม้แต่น้อยเดียว มียศถึงนายสิบ อนาคตก็เสียหายไปอย่างว่านั่นล่ะ 29 ปีเอง ก็งงเหมือนกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการปะทะทางชายแดน ก็บ่เข้าใจดอกว่านายสิบเพิ่นมีเวลาที่ไหนไปจีจ๋ากับครูบี ก็บ่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็บ่แม่นเรื่องของเราดอก แต่มันก็เป็นเรื่องที่ให้ความรู้กับเรา บ่ว่าสิเป็นไลน์เอาท์หรือว่าอิหยังพวกนี้ แต่ว่าคนมันสินอกใจ มันบ่เกี่ยวว่าจับได้ไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็นอกใจอยู่ดี จริงๆ ซุมื้อนี้ย่างตามก้นก็นอกใจ อยู่นำกันก็นอกใจ อยู่ไกลกันก็นอกใจ โปรเทคได้ เหมือนกับว่าป้องกันได้ที่ดีที่สุดคือป้องกันจิตใจของตัวเอง อย่างคุณหมอเนี่ย เขาก็ บอกง่ายๆ ว่าเขาก็งามนั่นล่ะ หุ่นก็แซ่บ ร่างทองก็ดูดีทั้งหมด แต่ก็อย่างว่าล่ะ ผู้ชายมันบ่พอ แต่ก็บ่ได้ว่าผู้ชายทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จั่งซั้นแหละ ความโลภของผู้ชาย อันไหนมันใหม่กว่า สดกว่า มันอาจสิบ่สดดอก แต่มันใหม่ เขาเอาอกเอาใจ เขาเว้าดีนำ ก็ตามนั้นนั่นล่ะพี่น้อง ผู้ชายขึ้นชื่อว่าผู้ชายมักมาก ส่วนมากเลย ส่วนน้อยที่จะซื่อๆ แทบจะเป็นเกือบศูนย์ มันต้องมีบ้างแหละ กรุ้มกริ่มโน่นนี่นั่น เฮ้ย แล้วแต่สิทำใจเนาะพี่น้อง ผัวไผเมียมัน